ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับ expansion valve นะครับ หลายคนเปลี่ยนง่ายมากๆ บอกว่านั่นคือจุดด้อยของ inverter เอะอะแอร์ไม่เย็นก็เปลี่ยน expansion valve หรือหลายคนก็เรียก motorized valve มันจริงหรือไม่ที่เปลี่ยนกันแล้วเปลี่ยนตรงจุดหรือเปล่า มาชมกันเลยในคลิปนี้ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเดี๋ยวนี้เมื่อมีแอร์ inverter กันมากขึ้นนะครับ มีช่างหลายท่านมาคุยกับช่างแอร์บอกว่า inverter นะมันมี expansion valve อะไหล่ชิ้นเหล่านี้แหละครับ ที่ทำรายได้ให้กับช่าง เพราะว่าพอแอร์ไม่เย็นก็ เอ อาร์ ก็เปลี่ยน expansion valve เปลี่ยน expansion valve เป็นสนิมก็เปลี่ยน expansion valve นะครับ เปลี่ยนไหมครับ expansion valve มันเป็นสนิม เป็นมากเป็นน้อยช่างบอกว่าต้องไม่เป็นสนิม เป็นสนิมแล้วต้องเปลี่ยนนะครับ มันจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ช่างแอร์จะมาไขคำตอบว่าจริงๆแล้วมันดีหรือมันเสียเนี่ย มันดูกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ช่างแอร์ขอเคลียร์ความเชื่อเหล่านี้ก่อนนะครับแอร์มีอาการไม่เย็นไม่ได้หมายความว่าตัว expansion valve หรือว่า coil motorized valve มันเสียเสมอไปนะครับสำหรับ inverter อะไหล่ตัวนี้จริงๆก็ไม่ได้ถือเป็นจุดเปราะบางที่สุดในระบบ Air Inverter นะครับ โดยปกตินะครับพอมันไม่เย็นเนี่ยคนก็มักจะเปลี่ยนตัวนี้กัน ช่างแอร์ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราคิดแบบนี้คิดจะไปเปลี่ยนกับแอร์ทุกตัว เป็นความคิดที่ผิดนะครับ มาเข้าใจหลักการเบื้องต้นของ coil motorized valve ก่อนนะครับ coil motorized valve เปรียบเสมือนกับ stepping motor นะครับ ซึ่งจะมีขดลวดอยู่ทั้งหมดสี่ขดนะครับ ล้อมรอบอยู่ภายในนะครับ อ่า โดยมันจะจ่ายไฟให้กับขดลวด ซึ่งจะกลายเป็นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ทีละขดนะครับ ในทิศทางหมุนไปทางไหนก็ตามก็ขึ้นอยู่กับว่ามันจะจ่ายไฟเรียงไปในทิศทางไหน ถ้าจ่ายตัวนี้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  ตัววาล์วก็จะหมุนในทิศทางนี้ ถ้าจ่ายแบบตัวนี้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 เรียงกันก็จะหมุนในทิศทางนี้ มันเลยสามารถสั่งเปิดวาล์วได้ โดยจะสั่งเป็น step step หนึ่ง step ก็คือจากนี้ไปนี้ก็คือหนึ่ง step สอง step สาม step สี่ step สี่ step จะครบรอบหนึ่งรอบนะครับ ดังนั้นการที่มันทำงานนะครับ มันจะมีตัว body ของมันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตัวนี้เป็นตัวคอยนะครับ อีกตัวหนึ่งเรียกว่าตัว body expansion valve ซึ่งจะเชื่อมติดอยู่กับท่อนะครับ ทำหน้าที่แทน cap tube นะครับ ซึ่งจะมีตัวหมวกที่จะสวมให้กับมันได้นะครับ แล้วมันใช้แม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ดูดตัววาล์วให้หมุนตามมัน แล้วแต่มันจะหมุนเป็นทิศทางไหน ดังนั้นหลักการของมันเนี่ยไม่ได้ใช้การนำไฟฟ้า ถึงแม้ภายในจะดูเหมือนมันเป็นโลหะ แต่ความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้ใช้การนำไฟฟ้านะครับ ดังนั้นการที่มันเป็นสนิมเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันเสียนะครับ แต่การเป็นสนิมเนี่ยก็จะส่งผลทำให้เราถอดออกจากตัว body มันได้ยากแค่นั้นเองครับ ดังนั้นถ้าหากเราเห็นมันเป็นสนิมสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เช็ดสนิมออก ถ้ามีน้ำมันหรือมีจระบีก็ทาไปได้เลยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเป็นสนิมแค่นั้นครับ เพราะถ้าเป็นสนิมเนี่ยมันจะถอดยากนะครับ นี่คือความเชื่อที่หลายคนเข้าใจผิดว่าถ้าเป็นสนิมเมื่อไหร่จะต้องขัดแล้วโดยกระดาษทรายแบบว่าขัดขัดขัดให้จนเป็นเงา หรือเป็นสนิมแล้วเปลี่ยนนะครับ นั่นเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ แต่เป็นความเชื่อที่ผิดก็จริงแต่ทำได้หรือเปล่า เนื่องจากว่าอะไหล่ตัวชิ้นส่วนนี้นะครับ ราคามันไม่แพงมากนะครับ โดยทั่วไปก็ราคาหลักร้อยนะครับ ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ดังนั้นช่างบางคนก็ตัดสินใจเปลี่ยน แต่ถ้ามันไม่เสียส่วนตัวช่างแอร์เองเนี่ย ถึงแม้ราคาจะถูก ก็ไม่อยากจะเปลี่ยนครับ หรือถ้าจะเปลี่ยนช่างแอร์แนะนำว่าก็สอบถามกับเจ้าของเครื่อง หรือว่าลูกค้าให้ชัดเจนก่อนว่าเราอยากจะเปลี่ยนตัวนี้ แต่จริงๆมันอาจจะไม่เสีย แต่เพื่อความชัวร์อยากแนะนำให้เปลี่ยนก็ได้ครับ แต่ส่วนตัวช่างแอร์เนี่ยถ้าวัดดูแล้วไม่เสียก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ โดยเราสามารถที่จะวัดแล้วก็ตรวจเช็คค่าของมันได้นะครับ ทั้งสี่ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างของที่ช่างแอร์เอามาให้ดูวันนี้ และจะลองวัดให้ดูนะครับ วิธีการสังเกตนะครับซ็อกเก็ตของมันอาจจะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ โดยปกติมันจะมีด้วยกันสองแบบก็คือแบบห้า pin กับแบบหก pin นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นห้า pin นะครับ ซึ่งซ็อกเก็ตตัวนี้ครับ นี่ยกตัวอย่างนะครับ จะเป็นอ่าเป็นซ็อกเก็ตที่มีหก pin แต่ว่ามีสายจริงๆอ่ะแค่ ห้า pin นะครับอ่าส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นซ็อกเก็ตเล็กนะครับ มีเป็นซ็อกเก็ตห้า pin แล้วก็มีสายห้า pin เลยนะครับ แต่เราอาจจะไปเจอบางรุ่นนะครับที่มีหก pin แล้วก็มีสายหกเส้นเลยถ้าเห็นไม่มีตัวอย่างเดี๋ยวถ้าหาเจอมีตัวอย่างจะเอามาวัดให้ดูนะครับ มันจะวัดแตกต่างกัน แต่ ตัวที่มีห้า pin วัดไม่ยากครับ วิธีการวัดเป็นยังไงนะครับ ช่างแอร์ขอยกตัวอย่างให้ดูตัวนี้นะครับ เป็นซ็อกเก็ต หก pin แต่ว่ามีสายห้าสาย วิธีการวัดนะครับ สำหรับซ็อกเก็ตใหญ่แบบนี้วัดไม่ยากเราสามารถเทคนิคของช่างแอร์คือวางในแนวนอนแบบนี้ได้เลยนะครับ มันไม่ค่อยดิ้นนะครับ แบบนี้จิ้มได้นะครับ จากนั้นเอาสายข้างไหนก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นตัวต้านทานนะครับ เป็นขดลวดไม่มีขั้วนะครับ ไม่ส่งผลอะไรต่อสายสีของสายไฟ ตั้งย่านเป็นวัดโอห์มนะครับ เช็คชัวร์เป็นย่านวัดโอห์มนะครับ แตะดูก่อนว่าวัดโอห์มจริงไหมนะครับได้ศูนย์โอห์ม โอเค โดยหลักการถ้าเป็นซ็อกเก็ตแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับให้เรามองตัวที่มันห่างออกไปจากพวกเนี่ย เป็นเส้นหลักที่เราจะจิ้มค้างไม่ต้องขยับนะครับ อ่าช่างจะยกตัวอย่างเอาสายสีแดงจิ้มตรงสายสีแดงนะครับมันมีมันเป็นเส้นที่ห่างออกมาจากพวกนะครับตรงนั้นเป็นเส้นหลักเลยจิ้มไว้แบบนี้ แล้วก็ จิ้มแบบนี้ จะได้ค่าโอห์มอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับจากนั้นผมจะยกมาวัดเส้นสีส้มนะครับตรงนี้นะครับ เส้นถัดไปนะครับ ได้ สี่สิบเจ็ดจุดสาม นะครับใกล้เคียงนะครับ ขยับมาวัดเส้นสีเหลืองเส้นถัดไปนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง โอเคครับใกล้เคียงครับสุดท้าย สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ถ้าได้ค่าใกล้เคียงกันประมาณนี้นะครับไม่ห่างกันเยอะถือว่าปกตินะครับ ปกติแล้วเนี่ยค่าความต้านทานของตัวนี้อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเพราะว่าขดลวดก็มีผลต่ออุณหภูมินะครับ ขดลวดของ expansion valve ที่วางในอุณหภูมิที่แตกต่างกันอาจจะมีค่าที่แตกต่างกันนะครับแต่โดยทั่วไปค่าหลักการก็คือค่าจะได้เท่ากันหมดนะครับ สามารถ cover กับทุกรุ่นทุกยี่ห้อได้เลยนะครับแต่บาง บางรุ่นก็อาจจะค่าเป็นหลักโอห์มร้อยโอห์มนะครับร้อยกว่าโอห์มแบบนี้เป็นต้นแต่คอนเซ็ปต์ก็คือค่าจะต้องได้เท่ากันหมดนะครับ โดยทั่วไปก็อยู่ประมาณนี้แหละครับสี่สิบ สี่สิบสองถึงห้าสิบโอห์มนะครับหากเป็น expansion valve ของ แอร์ ขนาดใหญ่ๆก็จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโอห์มนะครับประมาณนั้น อีกตัวหนึ่งที่เป็นของแอร์เล็กนะครับเป็นสาย ซ็อกเก็ตที่มีห้าสายนะครับซ็อกเก็ตห้าสายห้า pin นะครับ ค่อนข้างจะเล็กเราไม่สามารถที่จะจิ้มด้านข้างได้เห็นไหมครับไม่เหมือนกับ แบบแรกที่สามารถจิ้มด้านข้างได้ และไม่สามารถจิ้มตรงด้านบนสายได้มันเล็กมากครับถ้าจิ้มลงไปซ็อกเก็ตจะมีปัญหาทางเดียวก็คือจิ้มตรงด้านหน้านะครับช่างไงมีเทคนิคนะครับเพราะว่าการจิ้มแบบวัดแบบนี้มันจะวัดยากนะครับหลายคนเป็นปัญหาในการวัดเทคนิคนะครับช่างแอร์แนะนำว่า ให้หาขอบนะครับขอบโต๊ะขอบอะไรก็ได้ช่างแอร์ยกตัวอย่างเป็นขอบมิเตอร์เลยง่ายดีครับ ขอบมิเตอร์ด้านบนช่างแอร์นะให้วางไว้แบบนี้ครับให้วางไว้บนขอบของมัน อ่าได้เราจับแบบนี้ได้เห็นไหมครับเราจับแบบนี้ได้ จากนั้น วิธีการวัดนะครับ ให้เอาสายสีแดงเป็นเส้นหลักวัดเทียบกับสีอื่นๆถ้าเป็นแอร์ขนาดเล็กๆส่วนใหญ่จะเป็น expansion valve แบบนี้นะครับสายแดงเป็นหลักวัดเทียบกับสีอื่นมักจะเป็นแบบนี้เสมอนะครับ จากนั้นจิ้มสายสีแดงเป็นหลัก ขอชาร์จสายมิเตอร์สีแดงเลยจะได้แบบเข้าใจง่ายนะครับ อ่า จากนั้นจิ้มกับสีอื่นนะครับ มันจะจับได้ง่ายเลยครับ ไม่ดิ้นครับ สี่สิบเจ็ด จุดสาม นะครับ จากนั้นขยับไปเส้นถัดไปนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดหก นะครับ ขยับไปเส้นถัดไป สี่สิบหกจุดหก นะครับ อันนี้ดูผิดสังเกตนะครับ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยเสียครับ ค่าสามขดอ่ะใกล้เคียงกันนะครับ ขดแรก สี่สิบเจ็ดจุดสอง ขดที่สอง สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ขดที่สี่นะครับ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง แต่ขดที่แตกต่างคือขดที่สามเห็นไหมครับ ได้ ยี่สิบหกจุดหก ตัวนี้เสียนะครับ วัดจะต้องได้เท่ากันหมด ส่วนเทคนิคถ้าวัดยากให้หงายวัดแล้วก็หาขอบนะครับ วางให้สายมันลงไปข้างล่าง และจับด้านบนไว้แบบนี้ นะครับ แล้วหัวแม่โป้งหัวแม่มือจับจิ้มไว้แบบนี้นะครับ มันจะไม่ดิ้น นะครับ วัดง่ายนะครับ นี่คือเทคนิคให้หาขอบนะครับ ของยังไงง่ายสุดก็ใช้ขอบของมิเตอร์นี่แหละครับ โอเค ตัวนี้เสียนะครับ แบบนี้ถึงจะเปลี่ยนชัดเจนครับ ถ้าเป็นของไดกินก็จะฟ้อง error code เอฟ สาม ยู ศูนย์ นะครับ เป็นต้นนะครับ มันจะเป็นอาการบ่งบอกว่าน้ำยาผิดปกตินะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวอย่างตัวหนึ่ง เหมือนกันเลยครับ แต่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสนิมนะครับ หลายคนก็อาจตัดสินใจเปลี่ยนนะครับ มาดูว่ามันเสียจริงหรือเปล่า วางไว้กับขอบนะครับ เอาสายสีแดงเป็นหลักเส้นสีแดงช่างเอไว้ด้านด้านซ้ายมือนะครับ ขดแรกได้ สามจุดสี่ นะครับ ขดที่สอง สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ขดที่สาม สี่สิบเจ็ดจุดสาม ขดที่สี่ สี่สิบหกจุดเก้า อ่า ขดแรกมีปัญหาครับ เสียนะครับ สามจุดสี่ แบบนี้ครับ ชัดเจนว่าเสีย แบบนี้ยังไงก็ต้องเปลี่ยนครับ ใช้ต่อไม่ได้แล้วนะต่อมามาเจออีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นของแอร์ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ซ็อกเก็ตและก็สีแตกต่างกันออกไปนะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือจากสองแบบแรกที่ยังไงให้ดูเนี่ย มันเป็นสายสีแดงอยู่ตรงขอบนะครับ อยู่ตรงเส้นที่ห่างออกมานะครับ แต่นี่เป็นสีเทา และมีสีแดงด้วยแต่สีแดงเป็นส่วนที่อยู่ชิดกัน ถ้าเจอแบบนี้เนี่ยก็ต้องเอาเส้นห่างเป็นเส้นหลักนะครับ นั่นก็คือสายสีเทาเป็นเส้นหลัก ถ้าเป็นซ็อกเก็ตแบบนี้ไม่หงายวัดไม่ได้นะครับ เพราะด้านหงายเนี่ยมันรูเล็ก ดังนั้นสามารถวัดด้านข้างได้ ซ็อกเก็ตเขาออกแบบมาให้สามารถวัดได้อยู่แล้วครับ ปลายมิเตอร์จิ้มได้ แต่ขึ้นอยู่กับจิ้มฝั่งไหน ถ้าเป็นแบบนี้จิ้มล่างไม่ได้ต้องจิ้มข้างนะครับ จิ้มข้างจิ้มได้ โอเค วิธีการวัดก็เหมือนเดิมครับ เอาสาย สีเทาเป็นเส้นหลักนะครับ วัดเทียบกับ สีอื่นๆนะครับ สี่สิบหกจุดเจ็ด นะครับ สี่สิบหกจุดเจ็ด สี่สิบหกจุดสี่ แล้วก็ขดสุดท้ายนะครับ สี่สิบหกจุดสาม ถ้าได้แบบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ดูสภาพแล้วเป็นสนิมนะครับ แต่ยังไม่เสียใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยช่างแอร์แนะนำแค่ทำความสะอาดเล็กน้อย แล้วก็หาน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันจักรนะครับ หรือจระบีทาเพื่อให้มันไม่เป็นสนิม เวลาเอา ไปเปลี่ยนหรือถอดเข้าถอดออกเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหานะครับ นี่คือความเชื่อผิดๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่กับช่างที่ซ่อมแอร์ในตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่า inverter เนี่ย expansion valve มันเป็นข้อเสียเหรอ จริงๆมันเป็นข้อดีนะครับ ที่จะทำให้มันสามารถ balance superheat นะครับ ให้มันสมดุลและนิ่งสม่ำเสมอ ซึ่งการที่มันนิ่งสม่ำเสมอจะส่งผลทำให้การกินกระแสของคอมเนี่ยไม่ over เกินไปนะครับ ในแต่ละช่วงแต่ละรอบนะครับของคอมเพรสเซอร์ ซึ่งก็ส่งผลทำให้มันประหยัดขึ้นนั่นเอง ถ้าให้สรุปก็คือการมี expansion valve จะทำให้แอร์เนี่ยทำงานและมีการประหยัดไฟมากขึ้น ดังนั้นเราจะเห็นในยี่ห้อของแอร์ ยี่ห้อดังๆนะครับ ที่จะมีตัวนี้ เพราะว่า cost มันสูงกว่านะครับ cap tube ตัวหนึ่งนะหลักร้อยนะครับ ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำนะครับ ประมาณแค่หลักร้อยกว่าบาท แต่ expansion valve ถ้ารวมทั้งคอยและ body นะมันน่าจะประมาณสักห้าหกร้อยนะครับ ซึ่งต้นทุนก็สูงกว่า แต่ทำไมเขายอมที่จะใส่มาในแอร์ ก็เพราะว่ามันจะส่งผลทำให้แอร์เนี่ยประหยัด ไฟมากขึ้นครับ แต่ความยากก็คืออันตัวนี้ครับ มันจะเป็นต้นเหตุทำให้ Air Inverter นะวิเคราะห์ระบบได้ยากขึ้นไปอีกครับ แล้วทำไม มี expansion valve กับไม่มี expansion valve เป็น cap tube เนี่ยมันต่างกันยังไงกัน แล้วเราจะควรจะเลือกซื้อแอร์ยังไง เวลาไปซื้อเราก็ไม่เคยถามคนขายแล้วครับว่าแอร์ตัวนี้มันใช้ cap tube หรือว่าใช้ expansion valve ส่วนตัวช่างแอร์มองว่าใช้ expansion valve ประหยัดไฟกว่านะครับ ถึงแม้เราดูฉลากเบอร์ห้าแล้วว่ามันจะกินไฟเท่ากัน แต่นั่นคือค่าทดสอบตาม บี ที ยู นั้นๆ แต่ถ้ามันลดรอบลงมานะครับ ตัวที่มี expansion valve จะประหยัดไฟกว่านะครับ โอเคครับ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่างแอร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ